นะขอบคุณนะที่แบ่งปันมาเห็นไหม เขามีกำไรไปเกือบแสนเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาคิดถึงเรา
เขาก็ถือว่า
เก่งอ่ะแต่ตอนนี้เหรียญเนี้ยสภาพเป็นแบบนี้ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะ นี่อะไรก็มา ปูดีเหรียญนี้ใช่ไหม นี่ ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะไม่ใช่สภาพนี้นะ
อืม
ตอนแรกขี้เหร่กว่านี้อีก คือต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะสภาพแบบ แทบไม่เห็นอะไรเลย สมัยก่อนเล่นผิดเป็นมาชุ่ม นะครับคราวนี้ ที่มาเป็นสภาพเนี้ย คือล้างขึ้นมา
อืม
สุดยอดนะ นี่เห็นไหม พอล้างขึ้นมาสภาพนี้ได้เนี่ย นี่ ผมก็เจรจา ต่อรองซื้อมา150,000นะครับ นี่ตอนแรกโอ้โห ต้องบอกนะ กล้าซื้อสภาพนี้ก็ถือว่าตาถึงนะ
อืม
คนเป็นจริงๆอ่ะ แล้วก็มาเป็นสภาพนี้ นี่จากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ มูลค่าเพิ่ม ล่าสุดในไลฟ์สดรุ่นพี่ไม่มีกระไหลขายไป201,000ก็ต้องขอบคุณที่แบ่งปันนะ เนี่ยก็ขอบคุณ นะขอบคุณนะที่แบ่งปันมาเห็นไหม เขามีกำไรไปเกือบแสนเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาคิดถึงเรา
เขาก็ถือว่าล้างเก่งนะ
เก่ง
จากนี้จะกลายเป็นอย่างนั้นได้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
เก่งอ่ะแต่ตอนนี้เหรียญเนี้ยสภาพเป็นแบบนี้ไปแล้ว นี่ครับตอนนี้เหรียญนี้สภาพเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ยังดีเลยอยู่เลยใจเย็น
จากแบบนี้ ตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้ว
สวยมากสวยเลย ซื้อคืนได้ไหมครับ แจ่มเลย
ก็คือจากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ นี่ ผมจึงบอกเลยว่า เห็นไหม ทุนเหรียญนี้ไม่ถึงแสน ผมซื้อมา150,000แต่พอถึงผมตอนนี้ถามว่า150,000เนี่ย นะครับ ใคร200,000ยังไม่อยากขายเลย
ก็อะไรกับพอๆกันเหมือนกันเลยนะ อะไรเก้า
นี่ ฝากล้างสักองค์ได้ไหม นี่
แชมป์เลยครับพี่ ซึ่งเหรียญที่กระไหลทองเต็มนี้หายากมากเลยนะครับผมบอกว่า
ใช่
เหรียญนี้เพื่อส่งประกวดติดที่หนึ่งแน่นอน
ดังนั้นผมจึงบอกว่า นะ ผมจึงบอกว่าดังนั้นน่ะ การที่เราล้างพระได้ดี ทำให้เพิ่มมูลค่าของพระได้ นี่ การที่เราล้างพระได้ดี เป็นการบูรณาการพระบูรณะพระ ให้ไม่โดนทำลายการล้างกับการทำผิวใหม่มันต่างกันนะ ไอ้ทำผิวใหม่นั่นคือมาหลอกขายเขา
ใช่
แต่ไอ้การล้างพระเนี่ยมันคือการทำให้พระเนี่ยไม่มีสนิม
เหมือนทำความสะอาดพระ
ถามว่าทำไมต้องล้างถ้าไม่ล้างทิ้งไว้อะคราบแบบเนี้ย ในอนาคตอะ มันจะเป็นสนิมเขียวที่กัดกินพระจนพรุน เนี่ย นี่เหรียญเดียวกันไหม
เหรียญเดียวกัน
แบงค์เก็บแรงไว้เชียร์แมนยูพรุ่งนี้โอเค นะครับ
สวยจริงนะโนต
แล้วเปลี่ยนสังเกตไหมว่าปู่ดีทุกสภาพผมซื้อหมด ผมเป็นคนที่ซื้อเหรียญปู่ดีอ่ะทั้งสึกและสวย เพราะอะไร นะเพราะเหรียญปู่ดีเนี่ย ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าเหรียญ เบญจภาคีเอา นะปิดตาของท่านเนี่ยโอ้ย แสดงนะ ประสบการณ์มากมาย
พี่บอกอาจารย์ล้างได้สุดยอดมากๆ
ครับต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์
ผมว่าเหรียญนี้จะล้มแชมป์เหรียญนี้ยากมาก
ฮะ คือถามว่าล้มแชมป์ไหมเหรอ ถ้า พูดถึงเวลาไปประกวดอ่ะโอ มันจะแบ่งเป็นผิวอ่ะ100 คะแนน กับความสมบูรณ์100 คะแนน นะคืออย่างบล็อกเดียวกันเนี่ยแบบองค์เนี้ย จะเขาจมูกเขาติด
อืม
เนี่ยในรูปลักษณ์ความสมบูรณ์เนี่ยแบบเนี้ยได้99เต็ม100อ่ะแต่อันนี้ไม่มีผิว
อืม
แต่อันนี้มีผิว นี่ออกไหม
อืม
เวลาประกวดแข่งกันอ่ะ สุดท้ายมันก็จะแพ้ผิวพระอยู่ดี เพ
อืม
ราะกระไหลอ่ะ มันมีมูลค่ามาก นึกออกไหมอย่างเพราะเงินอ่ะ ลมดำเต็มเต็มล้านฝ่า
อืม
จมูกเปิดหน่อยเหลือ600,000ถูกป่ะ ถ้าไม่มีกระไหลเลยเหลือ200,000กว่า300,000เลย
แชร์บอกตลับเพชรต้องมา
นะครับ ผมเป็นคนชอบเหรียญปูดีมากนะ แพง นะ ก็ไม่กลัวชอบ นะแต่คุณรู้ไหม ไม่มีเหรียญปูดีบ้านยางเหรียญไหนเลยที่มาแบ่งจากผมไปแล้วผมจะขาดทุน
แต่เหรียญที่เป็นกระไหล่เนี่ยผมเจอไม่กี่เหรียญเจอไม่เต็มแบบนี้ด้วยเหรียญเนี้ยถือว่าสวยที่สุดที่เคยเห็นมาเลย
มีกระไหลได้แชมป์ครับ
ถามว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ต่อถูกผมก็ไม่ขายไง แล้วก็ถ้าอยากจะไปหาสวยกว่านี้สำหรับเหรียญโบราณอ่ะมันหาไม่ได้
สนิมที่เกิดจากเนื้อของผู้บูชาคือกฎชั้นดีครับที่กัดกินผิวเหรียญ
ใช่ดังนั้นถ้าเป็นเหรียญหรือเป็นพระหล่อไม่ควรใส่ตลับที่รองยาง ควรเลี่ยมกันน้ำกันอากาศกันเหงื่อเข้า เพราะไอตัวยางแดงๆที่รองอ่ะเป็นฟองน้ำซับเหงื่อชั้นดีเลย
ครับ
พระเป็นสนิมเขียวหมดอ่ะ
ถ้าใครล้างไม่เป็นก็อย่าไปล้างนะครับผมบอกให้เสียมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวใครมีกระไหลเงินสวยโน้ตก็รับซื้ออีกนะครับขาดกระไหลเงิน
กระไหลเงินหายากกว่ากระไหลทอง
อืม
เหรียญโบราณเนี่ยกระไหลเงินหายากกว่ากระไหลทอง อ่ะโอเคก็เป็นว่าอันนี้ นี่วันนี้ก็ให้ดูเกี่ยวกับเหรียญ นะครับ ที่คาดว่าหน้าใหม่ของวงการ นะฮะ
เหรียญผู้ดีมีคนเช่าทุกสภาพ
แล้วก็ ชื่นชมฝีมือของคนไปเจอนะมิวปากน้ำใช่ไหม ชื่นชมฝีมือของคนไปเจอแหมสภาพตอนแรกนี่บางครั้งถ้าเกิดว่าไม่แม่นก็ซื้อไม่ได้ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณ นะครับที่แบ่งปันมาให้ผม
เสร็จแล้วอาจารย์โอ๊ตก็แบ่งปันต่อครับ
เอาง่ายๆนะ
พี่น้อง
ว่าถ้าเขาล้างมาสภาพเนี้ย200,000ผมก็ซื้ออ่ะ
อืม
ก็ขนาดเหรียญเนี้ยผมยังซื้อมา200,000เลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ได้จมูกป่ะ
เนี่ย เหรียญนี้ยังซื้อมา200,000เลย ถูกไหมแล้วเหรียญแบบเนี้ย นี่ แล้วเวลายางรองละลายติดองค์พระเอาออกยากมากใช่
ปิด200,000อยากได้ครับพี่พีรพันธ์ถาวร รู้เรื่องเลยอย่างนี้
ชิราพระโมมันจะไปยากอะไรอ่ะพี่ก็ดูตะกั่วให้เป็นตะกั่ว100 ปี ไอโยเหรียญเหมือนผีกระไหลเหมือนนี้ใช่ไหม
ใช่ก็อะไรเหมือนกัน ถ้ามันก็อะไรใหม่ก็จะวับวับเลยนะครับ
ครับสวัสดีพี่คมจ้า
ครับ อ่ะไปส่องใกล้ๆกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากส่องละ
พี่พีรพันธ์ปิดก่อนแล้ว200,000
นี่ อ่ะก็ โอ้ พรุ่งนี้ก็ส่งไปเลี่ยม
อ่าเรียบด่วนด้วย
ใส่ซองเลี่ยมด่วน ต้องฝากน้องอ้ำไป
แจ แจม
อ่ะ
สวัสดีพี่มิเชลริวจ้า
สวัสดีครับมิเชล นี่แล้วก็มาถึงเหรียญนี้ นะฮะอยากได้ผมคนที่อยากได้พระผมมีพระให้อยู่แล้วเอาคนที่อยากได้ความรู้มาคุยกันก่อน นี่ นะครับเหรียญเนี้ย มันเป็นเหรียญที่เราต้อง เข้าใจนะ ถ้าไม่รู้ประวัติศาสตร์อ่ะ การเล่นหามันก็คงทนไปไม่ได้นะ อันเนี้ยเซียนพระเรียกว่าเหรียญอะไร คือเหรียญเนี้ยผมมี3แบบเลย เหรียญเนี้ยอยู่ที่พี่ทวี2แบบ คนเล่นพระเรียกเหรียญ2จุกกระจุกเดียว ซึ่งเหรียญเนี้ย คุณต้องดูตรงชื่อตรงนี้ ต้องบอกว่าเหรียญแบบเนี้ย คือเหรียญ ฉลองสุพรรณบัน นะ ของโอรส รัชกาลที่5ของพระมหากษัตริย์ของโอรสของพระมหากษัตริย์ โอรสนะไม่ใช่ธิดานะ เซียนพระเรียกจุกเดียว2จุก มันไม่ใช่
เหรียญจุกคู่
ต้องเข้าใจว่าอันเนี้ย คือเหรียญฉลองสุพรรณบัตรของ นะ ลูกยาเธอองค์ใด อย่างเงี้ย พระมหาวชิราวุธ เห็นป่ะวชิราวุธ คือใครคือรัชกาลที่6เห็นไหม แต่อย่างเงี้ย นี่ อย่างนี้ นะ เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต ไม่ใช่เจ้าฟ้าวชิราวุธ จะคิดว่าเป็นเหรียญเดียวกันเพราะเป็นจุกเดียวราคาเดียวกัน ไม่ใช่แล้วน่าสนใจ ในเหรียญเนี้ย ผมชอบผมได้มา3แบบอะ ผมแบ่งไปในไลฟ์อะพี่ทวีได้ไปทั้งแทบทั้งหมดเลย เจ้าฟ้าวชิรุณหิต คือใคร คือโอรส นะพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแหละแต่สำคัญยังไงทำไมจึงต้องมีเหรียญสุพรรณบัน เหรียญสุพรรณบันน่ะ มักจะทำขึ้นตอนที่องค์เจ้าฟ้าเนี่ยอายุ10 ขวบ เพื่อให้ นะครองกรม เพื่อให้ครองกรม แล้ว นะรัชกาลที่5เนี่ย ท่านมักจะให้โอรสของนั้นเนี่ยครองกรมโดยตั้งชื่อ แยกเป็นเมืองเมือง เห็นไหมเจ้าฟ้านะกรมพิษโลกกรมนครสวรรค์ นี่กรมหลวงชุมพรเห็นปะ
อืม
นะครับ ดังนั้นน่ะอันเนี้ยเขามาพร้อมกับประวัติศาสตร์ที่ผมชอบมาก มาพร้อมกับประวัติศาสตร์ที่ผมชอบมากจริงๆนะอย่างเหรียญของขออนุญาตกดเข้าไปดูนิดนึง ใช่อ่ะ โอดูนะ เหรียญเนี้ย มีอะไรน่าสนใจบ้างเหรียญเนี้ย เขาเขียนว่าปี อัฏฐะ นะ จุลอัฏฐศักราชโอ้โหชอบอ่ะ
งานเป็น
อันเนี้ย นะครับนี่ชอบ
สภาพนี้แหละครับ ที่ล่าสุดขายไป210,000แชร์
จุลศักราช นะอัฏฐะ นี่อัฏนี่คือ8คือลงท้ายด้วยเลข8นะจุลศักราชจะบวกเป็นพศ บวก1181โอ เนี่ย1248
ฮะ
เอา1248บวก1181
บวก1181ถูกปะ
ใช่เท่ากับ
2429
คือ การที่จะแปลจากจุลศักราชเป็นพุทธศักราชคือต้องบวก 1,181 ปีเข้าไป
ตรง
จุลศักราชเนี่ยคือใช้ศักราชตามเมืองมอญ คือเมืองหงสาวดี คือเมืองพม่า
อืม
ในอดีตปีอะไรหนูจดไว้นะ2อะไรนะ
2429
2429 2429ใช้จุลศักราช สนุกผมชอบ นะแต่คุณมาดูเหรียญนี้สิ นี่เหรียญเนี้ยใช้รัตนโกสินทร์ศก ทำไมเหรียญนี้ไม่ใช้จุลศักราช เห็นป่ะ การจะแปล รัตนโกสินทร์ศกเป็น พุทธศักราชบวก235เข้าไป 2,325
2435
อันเนี้ยสร้างในปี 2435 นะครับ เหรียญ2429ใช้จุลศักราช เหรียญ24นะ
35
35ใช้รัตนโกสินทร์ศก แสดงว่าในช่วงระหว่าง2429ถึง2435ต้องมีการเปลี่ยนจากการใช้จุลศักราชเป็นรัตนโกสินทร์ศกแล้ว ดังนั้นให้เรารู้ไว้เลยว่านะครับรัชกาลที่5เป็นผู้ยกเลิกการใช้จุลศักราชแล้วให้มาใช้รัตนโกสินทร์ศก จุลศักราชคือปีที่สถาปนาเมืองหงสาวดี รัตนโกสินทร์ศกคือปีที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์คือปี 2325 ใช่ครับ เนี่ยสถาปนาหรือก่อตั้งเมืองรัตนโกสินทร์คือปี 2325
เปลี่ยนถ่ายยุค
เห็นไหมในเนี้ยถ้าเกิดคุณศึกษาพระเครื่องแบบ ถอดรหัสทุกอย่างในวัตถุมงคลมันมีความสุขมากแล้วเราจะเป็นผู้รู้จริงเป็นผู้รู้จริงเนี่ยเราไปฟังใครพูดเพื่อขายแล้วพูดผิดๆอ่ะเราก็จะรู้ นะครับ ดังนั้นคุณจะจำว่าเป็นเหรียญจุกเดียวกับสองจุกอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะเหรียญอ่ะองค์เดียวเนี่ย นะฮะคือบางครั้งเหรียญที่มีองค์เดียวที่เป็นเหรียญจุกอ่ะ นะฉลองสุพรรณบาลเจ้าฟ้าวชิรุณหิต คุณอยากฟังไหมว่า ที่มาที่ไปของเจ้าฟ้าแต่ละองค์เป็นยังไง รัชกาลที่5เนี่ยมีมเหสีที่แต่งตั้งเป็นมเหสีเนี่ย3องค์ ปกติมีองค์เดียวนะ
อืม
มเหสีของรัชกาลที่5เนี่ยซึ่งเป็นพี่น้องท้องเดียวกันเนี่ย คือ3องค์ นะ3องค์ ที่แบบว่าเป็นพี่น้องคานตามกันมาท้องเดียวกันขออนุญาตที่เล่าแบบนี้นะครับ องค์แรกเนี่ยคือพระนางเรือล่ม ซึ่งพระนางเรือล่มเนี่ยทรงสวรรคตไปพร้อมกับ โอรส นะคือพี่สาวคนแรก พี่สาวคนรอง นะฮะ ที่เราเรียกว่าพระพันวษา เนี่ยพระองค์เจ้าสว่างวัฒนา นี่องค์นี้ก็ให้กำเนิดโอรสคือเจ้าฟ้าวชิรุณหิต และเจ้าฟ้ามหิดล นะครับ นี่เราจะเริ่มคุ้นแล้ว นะส่วน มเหสีองค์ที่3คือถ้าเป็นภาษาเราเรียกว่าน้องคนที่3นะ คือพระองค์เจ้าสาวภาผ่องศรีไง ที่มีเหรียญหมูเหรียญสาวภา
อืม
องค์นี้มีความสำคัญเพราะว่า เป็นนะพระมเหสีที่เป็นพระราชมารดาของรัชกาลที่6นะเจ้าฟ้าวชิราวุธ นี่เจ้าฟ้านะจักรพงศ์ นี่เจ้าฟ้าอัสดาง นะและเจ้าฟ้าจุฑามาศ และอีกองค์หนึ่งก็คือเจ้าฟ้าประชาธิปก คือใครรู้ไหม เฮา
ใช่ครับ
รัชกาลที่7
อืม
ส่วนถัดจากพระมเหสีเนี่ยก็จะมาเป็นพระราชเทวี คือรองจากมเหสีลงมานะพระราชเทวีเนี่ยนะกุสุมานมารสีเนี่ยก็มีโอรส คือพระองค์เจ้าบริพัตร สาเหตุที่มีเหรียญ2จุกกระจุกเดียว คือ นะที่องค์เดียวเนี่ยคือ10 ขวบปีนั้นน่ะ มีองค์เดียวที่ อายุครบและฉลองสุพรรณบัน แต่อย่างเหรียญที่มี2จุกหรือ2องค์เนี่ยคือเจ้าฟ้า2องค์อายุเท่ากันไงโอ
อืม
ถ้ามารดาเดียวกันเนี่ยจะอายุเท่ากันได้เป็นคู่แฝดถูกป่ะ
อืม
เมื่อไม่มีแฝดก็คือมารดาเดียวกันเนี่ยก็จะมีองค์เดียว แต่สาเหตุที่เหรียญเนี้ย มี2องค์เนี่ย คุณมาดูตรงนี้นะ นี่อันนี้เจ้าฟ้า บริพัตร นี่อันนี้เจ้าฟ้าได้จากจุลจักรพงศ์ นะคือ โอรสต่างมารดาสองพระองค์แต่อายุเท่ากัน ก็เลยฉลองสุพรรณบันในปีเดียวกัน นี่ก็เลยฉลองสุพรรณบัน
ต้องจัดงานถือว่า
ในปีเดียวกันก็จัดงานฉลองสุพรรณบันไง
ก็เลยมีเหรียญออกมาทำเหรียญออกมา
ถูก อันนี้ก็เป็นตราของแต่ละองค์ นะฮะดังนั้นถามว่าเราจ่ายตังค์เป็นแสนๆนะ ถ้าเรารู้เรื่องแบบนี้ จ่ายเสร็จเนี่ยเรามีความสุขและเราหวงแหน และเรารู้ว่าเหรียญแบบนี้ไม่ได้พบเจอง่ายๆและที่สำคัญไม่ค่อยเจอสภาพสมบูรณ์ นี่คือจริงๆแล้วเนี่ย นะ พอเรารู้เรื่องประวัติศาสตร์ นั่นแหละคือ ประวัติเหตุการณ์ที่ทำให้ก่อเกิดวัตถุ อย่างเหรียญพระคณาจารย์เห็นป่ะเหรียญแจกงานศพเห็นไหมก็คือต้องผลิตเหรียญเมื่อท่านมรณภาพ นะเหรียญงานสร้างศาลาก็คือมีการสร้างศาลาจึงมีการสร้างเหรียญ เขาเรียกว่าหมายเหตุหรือเหตุการณ์เป็นที่มาของการเกิดวัตถุ ถ้าเราไม่รู้สิ่งเหล่านี้ คุณไม่มีประวัติที่ถูกต้อง สิ่งของในมือของคุณน่ะ มันจะเรียกว่ามาตรฐานได้ยังไง มาตรฐานแค่ใครพูดแล้วมาตรฐาน คนที่รู้น้อยกว่าก็หลงเชื่อมันไม่ใช่สิ
ต้องอ้างอิงหลักฐานได้
นะคำว่ามาตรฐานน่ะคนรู้มากหรือคนรู้น้อย สุดท้ายก็ต้องรู้ในสิ่งเดียวกันและความจริงมีหนึ่งเดียว ก็คือประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง ถ้าวงการพระเครื่องที่คุณพูดกันอยู่เนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานจริงๆอ่ะ ทุกคนต้องรู้ในสิ่งเดียวกันมันต้องไม่แตกแยกเป็นสองฝักสองฝ่าย สามฝักสามฝ่ายมันต้อง คือมันไม่ชอบคนได้แต่ความจริงในพระเครื่องมันต้องมีที่ถูกต้องคือเพียงหนึ่งเดียว มันไม่มีอาจจะเห็นป่ะอย่างทองคำอ่ะอย่างแหวนเพชรเนี่ยถูกป่ะมีตัวแทนจำหน่ายถูกไหม หลายยี่ห้อได้ยูเบอรี่จิวเบอรี่อะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเพชรเนี่ยมันต้องตรวจสอบแท้เก๊ ในแบบเดียวกัน นะครับดังนั้นผมจึงบอกว่า สิ่งที่ผมต้องให้ไว้ในทุกๆไลฟ์สดของผม เท่าที่ผมยังมีแรงทำไหวคือให้ข้อมูล ที่มันเป็นจุดกำเนิดในการเกิดวัตถุที่ถูกต้อง กรมหลวงชุมพรน่าจะมีเหรียญด้วยไหม
เหรียญข้าวหลามตัดก็มีนะ
คือต้องบอกก่อนว่าการจัดฉลองสุพรรณบันเนี่ย นะฮะ มันต้องมีละนะฮะ
คำว่ามาตรฐานคือข้อมูลที่ชัดเจนและเรื่องจริง
แล้วมันต้องมีแค่หนึ่งเดียว
ที่พิสูจน์ได้อยู่นะถึงมาตรฐาน
ถูกครับ
ในสายเหรียญเก่ารัชกาลที่5ซื้อขายกันหลักแสนครับ
อันนี้ชัดเจนแต่เหรียญเนี้ย ที่อยู่กับผมนานเพราะว่าเป็นเหรียญที่กระไหลสมบูรณ์ มีเหรอพระเครื่อง อาจจะนั่นอาจจะนี่ คุณจะจ่ายตังค์ซื้อสิ่งกับคำว่าอาจจะเหรอ
ลอง
มันไม่ได้นะ
มั่นใจ
นี่ โอเคไหม มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมเอ่ย
พอเวลาได้ฟังและวิธีการแปลพศมีความสุขกับการเรียนรู้มากครับพี่ธงชัย
ถูกครับ คุณต้องถอดรหัส ในสิ่งเหล่านี้ได้ เนี่ยอย่างในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชอ่ะผมให้ไว้หมดเลย ให้ถึงแม้กระทั่งวิธีการ ดู เครื่องหมายแสดงสมณศักดิ์ของพระ ว่ายศพระครูเนี่ยตาลปัตรเป็นแบบไหนยศพระราชเนี่ยตาลปัตรเป็นแบบไหน ชั้นลำดับ ของพระเนี่ยเหมือนตำรวจอ่ะจะเป็นหมู่จะเป็นจ่าจะเป็นดาบ เห็นไหม จะเป็นนายร้อย จะเป็นนายพันจะเป็นนายพลมันสังเกตตรงไหนตรงบ้าง ตรงดาว ถูกป่ะเหมือนกันนั่นแหละครับเหมือนกัน อ่ะก็
รออาจารย์แบ่งปันครับ